ยังสี่ครับกอพระไส้นี่เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งของคนสมัยก่อนครับเป็นการทำบุญทำทานครับนี่แหละคือการทำไส้ครับ อ่าเข้ามากอตกแต่งประดับประดาสนุกสนานมวลซืนโห่แซวครับอ่าลดน้ำดำหัวผู้สูงอายุสงน้ำกันไปเนาะครับเนาะหลังจากก่อเสร็จแล้วก็จะได้ทำพิธีถวายพระคุณท่านครับ ถวายเสร็จพระคุณท่านก็จะเป็นอ่าใส่บำรุง อ่าวัดว่าอารามเพราะว่าที่เป็นศาลาการประเรียน อ่าเป็นกุฏิ ครับ พระคุณท่านก็ได้ใส่ประโยชน์ครับมีประโยชน์สูงครับกอพระไส้เนี่ยครับเป็นเป็นการสร้างวัดสร้างว่าอ่าปฏิสังขรณ์อ่า พัฒนาบำรุง อ่าซ่อมแซมวัดว่าอารามเพราะว่าเป็นศาลาการประเรียนหม่องใดที่พอดีว่างามครับพระคุณเจ้าก็ได้นำครับ ตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้นำได้มาบริการครับอ่าพร้อมน้องเนตรลูกเนตรพร้อมครับพ่อแม่พี่น้องผู้สูงอายุ กา มามาเป็นกำลังใจพาลูกพาหลานพาสางพาเฮ็ดพาทำครับอ่าเป็นวิถีชีวิตของอ่าชุมชนหนองเหล็กของเฮาเนี่ยครับแต่กี้เอิ้นเอิ้นเป็นบ้านเนาะบัดนี้ก็มาว่าเป็นชุมชนครับ ซึ่งได้ยกต่อฟ้าไปไหมสดๆร้อนๆครับ งานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเพราะว่าจะเป็นทางวัดทางบ้านทางโรงเรียนครับก็ได้อุดหนุนจุนเจียสละแรงงานแรงใจแรงทรัพย์ซอยกันทุละเล็กทุละน้อยครับก็เกิดเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพ่อแม่พี่น้องในชุมชนเฮานะครับรวมแล้วเป็นสิ่งที่ดีๆครับที่ชุมชนเฮาควรสิอ่ารับไว้ครับแล้วก็บอกลูกบอกหลานพาลูกพาหลานเห็นครับเมื่อถึงข้าวเทศกาลบุญงานต่างๆครับดังเช่นมื้อนี้ก็คือกันครับก็คือเป็นบุญ บุญสงกรานต์ก็ได้ครับปีใหม่ไทยๆเฮาเนี่ยครับเนาะปีใหม่ไทยเฮาก็นับเอาจากปีนะครับเดือนเมษายนนี่แหละครับเมื่อวันที่ที่สามก็เป็นวันนี้ก็เป็นวันมหาสงกรานต์ครับมามาวัดมาว่ามาวัดกายวัดใจเลยครับ ท่านรองสนั่นเพิ่นก็มาเตรียมการให้แต่หลายเมื่อแล้วได้ครับ คุณพ่อสงวนที่แจ้งเพิ่นกับผ้าลูกผ้า
โอ้
แต่ว่าอันนี้มาพูดแค่สะดอก เอาเลยโคกล่มทับล้นโคก
ฝากบทเพลงมานี้แทนคำบอก ว่า พรฝากกลอนนี้มาแทนใจ อยากจะเป็นดาวเป็นดาวสู่วงการลืมมัน ฝากเสียงให้มาแทนใจ ว่าคืนไว้ สักคน เพราะบ้านยากจน จึงอดสู้ทนกล้ำกลืนถึงเหนื่อยแต่ใจยังฝืน จะตอบทั้งคืนให้ได้ภูมิใจ ขอบคุณมา
อ่ามาเล่นอยู่ชั้นล่างๆลูกมา มันชันมันสูงมันตกมาจะเจ็บลำบากเออมาเล่นข้างล่างนี่ เป็นข้างล่างเล่นตามร่มไม้นี่ก็ได้ลูกเล่นบนชั้นลานหัวระฆังก็ได้ แต่ห้ามไม่ขึ้นไปเล่นชั้นบน
นี้มาถึง วันสลาล้วน ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะไอ้ใจค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ได้คือกันเด้อที่ให้ความหักความเมตตาสงสารกับวัชราพรได้ดีเสมอมาและหวังว่าก็จะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
นะ อ่าเมื่อยแล้วค่ะ ใส่บริการเด้อขนมจีนน้ำยา ให้พ่อแม่พี่น้องได้ ลองลิ้มชิมรส
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆได้เด้อ ขอบคุณค่ะรูปหล่อจังเลย
อ่าที่ ยางไปยางมาจะไปซุ่นไปต่ำของเพิ่นเด้อลูกหลานเอ้ยเพิ่นเฮ็ดไว้นั่น
เอาเลยเนี่ย
กรรมการบ่ทันได้ไป
กำลั งเฮ็ดงานั
ต ดสินรางวัลอยู่ จะเป็นของเพิ่นเบี้ยวของเพิ่น
ที่หอดหลาย
บุบสลายเด้อ
ให้โทรมาหา นับตั้งแต่อายจะมาไกล นำซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามยามใจ งานหนักบ่อายก็นางใจดีอยู่บ่ ถ้าจ้างเอ้ยก็ได้ตามที่รอบ้างไหม สู้งาน
ครับขาจ้าหน่อยถ่ายนะครับพี่น้องทางชลบุรีครับเดี๋ยวจะให้แน่นอนนะครับ ครับตัวเหนียวใจขาโจนะครับไม่ยอม ใจ ตั้งแต่เดินจากบ้านไป เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เออเออเวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา